เนาะมะเขือเทศ อันนี้จะเป็นมะนาว มะนาวนี่คุณยายก็จะบีบใส่เนาะเพื่อนๆนี่เนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ บ่ต้องซีมคุณยายใส่เครื่องพอดีแล้ว คุณยายใส่น้ำปลาก่อนเพื่อนๆใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาไปซอยอันทัพพี่น้อยๆอันนี้ก็จะเป็นผง เดี๋ยวคุณยายจะตำให้เพิ่นเข้ากันก่อนเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ บ่ต้องซีมคุณยายใส่เครื่องพอดีแล้วเนาะ แซ่บๆเด้อเพื่อนๆ นี่เนาะจ้ะ ตำมะละกอแซ่บๆ จ้ะ นี่จ้าแซ่บบ่จ้ะ เพื่อนๆกินก่อน สู่เพื่อนๆที่เอเตอร์กิน มื้อนี้คุณยายได้กินตำบักหุ่งเฮิมเนาะ เพื่อนๆกินก่อน สู่เพื่อนๆที่เอเตอร์กิน มื้อนี้คุณยายได้กินตำบักหุ่งเฮิมเนาะ แซ่บๆแต่ว่าอันขาดอย่างเดียวคือเม็ดกระถินเนาะเพื่อนๆคุณยายบ่มี เม็ดกระถิน เนาะ แซ่บๆเด้อเพื่อนๆ นี่เนาะจ้ะ ตำมะละกอแซ่บๆ จ้ะบีบมะนาวใส่ เอามะเขือเทศใส่ นี่เนาะจ้ะ อันนี้ลูกมะกอกเนาะ คุณยายก็จะใส่น้ำตาลน้ำเนาะเพื่อนๆใส่น้ำตาลน้ำ ใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่ง คุณยายเอาพริกใส่นะจ๊ะเอาพริกใส่ คุณยายก็จะเอามะเขือเทศลง ตำมะละกอตำมะละกอแซ่บๆ เนาะ แซ่บๆเด้อเพื่อนๆ นี่เนาะจ้ะ ตำมะละกอแซ่บๆ ก็ คุณยายเอาพริกใส่นะจ๊ะเอาพริกใส่ คุณยายก็จะเอามะเขือเทศลงจ้ะ นี่จ้าแซ่บบ่จ้ะ เดี๋ยวคุณยายก็จะตำเนาะตำให้เพิ่นเข้ากันก่อน นี่นะจ๊ะ เพิ่นเอิ้นบักฮุ่งเฮิม <laughs> บักฮุ่งเฮิมเนาะจ้ะ สู้กัน นี่นะจ๊ะ เพิ่นเอิ้นบักฮุ่งเฮิม <laughs> บักฮุ่งเฮิมเนาะจ้ะ สู้เนาะ แซ่บๆ เด้อเพื่อนๆ นี่เนาะจ้ะ ตำมะละกอแซ่บๆ เพื่อนๆ กินก่อน สู่เพื่อนๆ ครีเอเตอร์กิน มื้อนี้คุณยายได้กินตำบักหุ่งเฮิมเนาะ เนาะ แซ่บๆ เด้อเพื่อนๆ นี่เนาะจ้ะ ตำมะละกอแซ่บๆ แซ่บๆ แต่ว่าอันขาดอย่างเดียวคือเม็ดกระถินเนาะเพื่อนๆ คุณยายบ่มีเม็ดกระถิน เพื่อนๆ กินก่อน สู่เพื่อนๆ ครีเอเตอร์กิน มื้อนี้คุณยายได้กินตำบักหุ่งเฮิมเนาะ นี่เนาะจ้ะ บ่ต้องซิม คุณยายใส่เครื่องพอดีแล้ว แซ่บๆ แต่ว่าอันขาดอย่างเดียวคือเม็ดกระถินเนาะเพื่อนๆ คุณยายบ่มีเม็ดกระถิน คุณยายก็จะใส่น้ำตาลนำเนาะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลนำ ใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่ง บ่มีเม็ดกระถินมากินกับ คุณยายขาดอย่างเดียวคือเม็ดกระถิน เพื่อนๆ กินก่อน สู่เพื่อนๆ ครีเอเตอร์กิน มื้อนี้คุณยายได้กินตำบักหุ่งเฮิมเนาะ บ่มีเม็ดกระถินมากินกับ คุณยายขาดอย่างเดียวคือเม็ดกระถิน คุณยายใส่น้ำปลาก่อนเพื่อนๆ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาไปซอสอันทัพพีน้อยๆ อันนี้ก็จะเป็นผง นี่เนาะจ้ะ บ่ต้องซิม คุณยายใส่เครื่องพอดีแล้ว คุณยายใส่น้ำปลาก่อนเพื่อนๆ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาไปซอสอันทัพพีน้อยๆ อันนี้ก็จะเป็นผงจ้ะ นี่จ้า แซ่บบ่จ้า เดี๋ยวคุณยายก็จะตำเนาะ ให้เพิ่นเข้ากันก่อน เพื่อนๆ กินก่อน สู่เพื่อนๆ ครีเอเตอร์กิน มื้อนี้คุณยายได้กินตำบักหุ่งเฮิมเนาะ เดี๋ยวคุณยายก็จะตำเนาะ ให้เพิ่นเข้ากันก่อน เดี๋ยวคุณยายก็จะตำเนาะ ให้เพิ่นเข้ากันก่อน เพื่อนน้ำปลาร้า เอามาตำบักหุ่งกินกันเนาะ คุณยายก็ใส่สองทัพพี สองทัพพี อันมะละกอเนาะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นมะละกอ เดี๋ยวคุณยายเอานี่ออกอ่ะ บีบมะนาวใส่ เอามะเขือเทศใส่ นี่เนาะจ้ะ อันนี้ลูกมะกอกเนาะ ผงชูรสเนาะ ผงชูรส คุณยายใส่ผงชูรสก่อนจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าเด้อจ้ะ นี่จ้า แซ่บบ่จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มากินตำบักหุ่งเด้อจ้ะ นี่เนาะ คุณยายตำบักหุ่งก่อน ตำมะละกอจ้ะ บีบมะนาวใส่ เอามะเขือเทศใส่ นี่เนาะจ้ะ อันนี้ลูกมะกอกเนาะ ใส่อันนี้หลายๆ เนาะ ใส่ปลาร้า คุณยายมักปลาร้าหลายๆ อันนี้ก็จะเป็น คุณยายก็จะใส่น้ำตาลนำเนาะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลนำ ใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่งจ้ะ บีบมะนาวใส่ เอามะเขือเทศใส่ นี่เนาะจ้ะ อันนี้ลูกมะกอกเนาะ แซ่บๆ แต่ว่าอันขาดอย่างเดียวคือเม็ดกระถินเนาะเพื่อนๆ คุณยายบ่มีเม็ดกระถิน นี่นะจ๊ะ เพิ่นเอิ้นบักหุ่งเฮิม <laughs> บักหุ่งเฮิมเนาะจ้ะ สูตรจ้ะ บีบมะนาวใส่ เอามะเขือเทศใส่ นี่เนาะจ้ะ อันนี้ลูกมะกอกเนาะ เนาะ มะเขือเทศ อันนี้จะเป็นมะนาว มะนาวนี่คุณยายก็จะบีบใส่เนาะเพื่อนๆ นี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวคุณยายจะตำให้เพิ่นเข้ากันก่อนเนาะจ้ะ คุณยายก็จะใส่น้ำตาลนำเนาะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลนำ ใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่ง เพื่อนๆ กินก่อน สู่เพื่อนๆ ครีเอเตอร์กิน มื้อนี้คุณยายได้กินตำบักหุ่งเฮิมเนาะ ตำมะละกอ ตำมะละกอแซ่บๆ ลงเนาะ มะเขือเทศ อันนี้จะเป็นมะนาว มะนาวนี่คุณยายก็จะบีบใส่เนาะเพื่อนๆ นี่เนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ เพิ่นเอิ้นบักหุ่งเฮิม <laughs> บักหุ่งเฮิมเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มากินตำบักหุ่งเด้อจ้ะ นี่เนาะ คุณยายตำบักหุ่งก่อน ตำมะละกอ คุณยายก็จะใส่น้ำตาลนำเนาะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลนำ ใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่ง ตำมะละกอ ตำมะละกอแซ่บๆ บีบมะนาวใส่ เอามะเขือเทศใส่ นี่เนาะจ้ะ อันนี้ลูกมะกอกเนาะ ตำมะละกอ ตำมะละกอแซ่บๆ